สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ดีเจ สาวน้ำยืน อีสานออนซอน เบิดสุผู้สุคนนะครับ พามาเบิ่งบรรยากาศช่วงห้าโมงแลงนะครับ ตลาดหัวถนนนะครับ ถนนเทพารักษ์บางพลี สมุทรปราการมื้อนี้นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทำการแสดง เริ่มแต่เว้นได้พี่น้องนะครับ เวทีเฮาก็เหลือแต่ยกป้ายไฟนะครับ เวทีเรียบร้อยแล้วนะครับบ่ต้องห่วงนะครับ มื้อแลงฝนฟ้าก็เป็นใจอยู่ดอก เบิ่งแล้ว <laughs> ฝนฟ้าเป็นใจเด้อนอนนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับ คือสมมีปัญหามาม่วนนำกันนะครับ วันนี้นะครับ ผู้จัดแจ้งบัตร หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ แล้วก็หลังจากมื้อนี้นะครับก็สิเดินทางขึ้นอีสานนะกลับไปบ้านเฮานะครับ ทางภาคกลางก็มื้อนี้นะครับเบิ่งบรรยากาศเวทีนะครับ อากาศก็พอดีพอดีนะครับ เรื่องสนามนี่บ่ต้องห่วงเลยนะครับ กว้างขวาง ทางผู้จัดเพิ่นก็บอกว่าบัตรหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ แต่ว่าสถานที่ดีเหลือเกินนะครับมื้อนี้นะครับ ที่จอดรถก็กว้างขวางบ่ต้องห่วงเลยที่จอดรถนี่ จอดได้เป็นหมื่นคันพู้นล่ะ มากันหลายๆเนาะ มื้อแลงนะครับม่วน ศิลปินรับเชิญนะครับ วันนี้นะครับปอยฝ้ายมาลัยพร มาออนซอนนำอ้ายเลานำเนาะนะครับ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ พาเบิ่งสถานที่ทำการแสดงอัปเดตให้เห็นนะครับ ว่าตอนนี้เป็นยังไงถึงไหนแล้วนะครับ สะอาดสะอ้านกว้างขวางนะครับ สถานที่มื้อนี้ มื้อนี้มีไลฟ์สดเด้อนะครับ มีไลฟ์สดในกลุ่มปิดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำนะครับ ผู้ใดอยู่ไกลบ่ทันได้ซื้อบัตรไว้นะครับก็อยากเบิ่งอ้ายปอยฝ้ายบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ยังไปซื้อบัตรได้นะครับ ทักไปที่เพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พามาเบิ่งบรรยากาศ ห้องน้ำห้องท่าสะอาดแห้งนะครับ สองข้างเลยนะครับ ของตลาดสะอาดแห้งนะครับ ถึงแม้ว่าจะเสียค่าบริการก็ให้เพิ่นไปเถาะเนาะนะครับ เพิ่นดูแลดีนะครับ ด้านในก็มี น้ำมีเครื่องดื่มจำหน่ายนะครับ บรรยากาศช่วงห้าโมงเย็นนะครับ ที่ตลาดหัวถนนนะครับ ส่งข่าวพี่น้องคนบ้านเฮานะครับส่งข่าว เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับส่งข่าว เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ มื้อนี้มาม่วนนำกันมากันหลายๆนะครับ มาให้แน่นสังกะสีนะครับมาให้อายะเลยนะครับ มาทั้งภาคกลาง รอบนี้นะครับ มือสุดท้ายของรอบนี้นะครับ เก้ามือที่ผ่านมาสิบมือที่ผ่านมานี่แล้วนะครับ อายะ นะครับแน่นทุกสนามนะครับ มื้อนี้ก็ขอกำลังใจอีกนะครับ ให้เป็นเช่นเดิมนะครับอายะคือเก่า นะครับเอานะครับทีมงานเพจเฮากะแข็งแกร่งอีหลีนะครับนี่ เดี๋ยวช่วงอีลามานะครับก็จะได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะนะครับรวมไปถึงช่วง sound check นะครับ ช่วง sound check กับมาลุ้นกันมื้อนี้นะครับอีลาสิ เช็ค sound ในเพลงหยังเนาะนะครับ มาลุ้นกันนะครับแค่เช็ค sound กะ คุ้มค่าแล้วล่ะเนาะนะครับ มักสถานที่แห้งไหม สะอาดสะอ้านนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อย ตั้งเวทีได้ดีแห้งนะครับ ทีมงานไลฟ์สดนะครับ ทีมงานเครื่องมิก ด้านนู้นเป็นตลาดนะครับ ด้านพุ่นเป็นตลาดนะ เบิ่งเวทีแล้วเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตลาดนะครับ ว่าด้านหน้าก็สิเป็นพ่อค้าแม่ขาย เพิ่นก็มาขายของนะครับเออสวัสดีคร
เออสวัสดีนะจำผมได้ไหมั
บ
เป็นแต่ตรวจเดี๋ยวคอยช่วย
เป็นยังไงจะเข้าไปดูอะไร
ช่วย เดี๋ยวคอยคุมอยู่ข้างในเนี่ย
อ๋อคอยคุมอยู่ข้างใน
รอรอพอมาด้วย
อ๋อครับ
พวกรอพอมาเก็บตั๋วคนอะไรเงี้ย
อ๋อครับ
เนี่ยผมก็คอยช่วยดูคุมอยู่ด้วย
รอ รปภเนาะ
อ่าใช่เดี๋ยวเข้าไปดูอยู่ข้างในกันเอาตั้งเวทียังไม่เสร็จ
ครับ ใกล้แล้ว
อ่า
<laughs> ไป เข้าไปสำรวจความเรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวดูกัน
นี่นะครับโต๊ะตลาดนะครับโต๊ะตลาดมีทั้งด้านนี้ ด้านนู่นนะครับแล้วก็มีพูนอีกเด้ ตลาดใหญ่แห้งนะครับ ตลาดหัวถนนนะครับ บัตรหนึ่งร้อยแปดสิบบาทผู้จัดแจ้งแล้วนะครับ นะขอบคุณหลายๆนะครับ พ้อกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ